ต้องบอกกราบสวัสดี แฟนๆ FC ออนไลน์หรือเปล่าครับ ไม่ใช่ที่ไม่ใช่แฟนๆ ช่องอาร์มนะ ก็ห่างหายในการอัพ FC ออนไลน์ ไปนานมาก ช่วงนี้มันก็มีกิจกรรม พอประมาณเหมือนกันนะครับ แต่ว่า อาร์มไปถ่ายใช่ไหมนี่รับ นิโคลัส มิเคลสัน ลูกโซ่นะครับ เป็นคนที่2ของไทยเบสนะครับ คนแรกก็เป็น ใครวะ <laughs> สุภโชค สุภชัย สุภนัทสักอย่างหนึ่ง นั่นแหละ ไปแล้วนะครับ ที่อาร์มถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับ คลิปเปิดตัวกับงานของ FC ออนไลน์ด้วยนะครับ ก็ วันนี้เผอิญทำ เขาเรียกอะไรทำ mission ภารกิจนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไปภาระจริงๆครับ กับตัวของ September Celebration นะครับ ก็เอามาให้ดูกัน กับตัวนี้นะครับ FCO FC Challenge นะครับ เก็บ quest ตามเส้นทางล่านักเตะบวก8นะครับ ก็เอามาให้ดูนะครับว่าแม่งโคตรยากเลย ก็ของเดือนที่ผ่านมาก็ไม่ครบนะครับ ได้มาแค่แบบแค่นี้เอง ตรงนี้ไม่ผ่านด้วยซ้ำ นี่ครับเล่น ranking mode ใดก็ได้ 5 นัด อันนี้ง่าย แล้วก็ตีบวกสำเร็จ1ครั้งง่าย แล้วก็ login เข้าเกม 5 วันรอไป 5 วันนะครับ อันนี้ก็เล่น ranking mode อะไรก็ได้ 20 นัด อันเนี้ยปกติมันผ่านง่ายแล้วเป็นแบบ เส้นทางที่ 1 2 อ่ะ พอไปเป็นระดับ 3 นะครับ ตีบวก 5 ครั้ง ก็นี้ก็คือตะบี้ตะบันตีไปวันหนึ่ง 5 ครั้ง ยังไงก็ผ่านนะครับ พอปุ๊บเป็นนี่เล่น1ต่อ1 3 นัดยิง 2 ลูก คือ มันก็ไม่ยิงกันง่ายๆนะ 2 ลูกก็ต้องชนะด้วยนะ ก็ผ่านมาได้นะครับ ต่อมาคือเล่น ranking เรา1 3 นัด อย่างเงี้ยโอเค มาเล่น 3 นัดแพ้ไม่ว่าก็ให้มันผ่านเถอะ พอผ่านจากตีบวกมามีทางแยก2ทางไป เขาเรียกว่าอีกระดับหนึ่ง ตีบวก 5 ครั้งสำเร็จ 5 ตัว อันนี้ซัดไป 3 4 5 รอบนะครับ เดี๋ยวจะไม่ให้ดูผลประกอบการกัน คือจริงๆแล้วอยาก อัพมาให้ดูแหละว่าตีอะไรไปแต่ว่า มันตีไม่ผ่าน แต่ก็เพิ่งผ่านมาได้2ครั้ง หลังจาก2ครั้งเสร็จ แม่งก็มานี่ครับ ตีบวก7 1 ตัว ปัญหาคือบวก7นี่ราคามันเท่าไหร่ คืออันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าตีบวก5นี่คือจาก4ไป5นะครับ ตีให้4จาก4ไป5ไปหลงตี5อยู่2ทีนะครับ ผ่าน1ตัว มันไม่นับให้ แต่พอ4ไป5เนี่ยแหละคือการเข้าใจผิดตีบวก5สำเร็จ5ตัวคือตี4ไป5ไม่ใช่ตี5ไป6นะครับ อันนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะครับ ตี6บวก7สำเร็จก็คือ6ไป7นั่นแหละ ซึ่งก็ไม่ได้ง่ายๆนะมันตีเคซ่ามาตั้งแต่ตอนยังไม่มีเนี่ย จนเคซ่าย้ายมาอยู่ ลิเวอร์พูลละมันยังไม่ได้เลย อ่ะ เป็นนับว่าเป็นเกินจะ50รอบแล้ว นี่ ranking โหมดใดก็ได้30ครั้งอะผ่าน ให้ดูต่อ ranking 1ต่อ1 3นัดไม่เสียประตูนี้ฟลุกครับ มีครั้งหนึ่งเขาหลุดไปแล้วก็มีครั้งหนึ่งที่อาร์มยิงเขา 3-0 พอ90นาทีแม่งหลุด เท่ากับว่าชนะเอง2ครั้งอย่างฟลุกอันนี้คือเล่น ranking 20นัดต้องชนะนะเดี๋ยวอันนี้ก็คงผ่านแล้วล่ะ เล่น arcade mode 3นัดอันนี้ง่ายหน่อย มีอันนี้ที่ยากนะครับ มองมานี้อย่างที่เห็นไปคือคงไม่หวังที่จะได้แล้วล่ะ อันนี้ผ่านไปแล้วเล่น ranking 1ต่อ1ยิง5นัดยิงได้2ประตูหรือมากกว่าผ่านเฉยเมื่อกี้มันยิงได้นะครับ อันนี้เนี่ยมงนะครับ ยิงเล่นทั้งหมด15นัดยิงด้วยลูกมง1ลูกขึ้นไป เมื่อกี้อาร์มใช้ ซูเล่มงไปแล้วแต่ว่ามันยังไม่นับให้ไม่แน่ใจว่า เดี๋ยวจะนับให้ทีหลังหรือเปล่าแต่ก็ไม่แน่ใจถ้าขึ้นอย่างเงี้ยอาจจะไม่นับให้เราแล้วล่ะเพราะว่า บางทีมันก็อัปเดตทันที แล้วก็ปิดไม่ได้ด้วยเอาปุ๊บ อันนี้คือ ชนะ ranking 1ต่อ1 5นัดโดยไม่เสียประตูนะครับซึ่งตรงนี้ต้องผ่านแบบนี้ก่อนซึ่งเมื่อกี้กูชนะไปมึงก็ไม่เก็บ ทำไมมันจัดแบบเนี้ยต้องมานั่งเล่นใหม่อีกแล้วก็ครั้งสุดท้ายนี่คือ เล่น ranking โหมดใดก็ได้10นัดก็ขออภัยด้วยขึ้นมึงขึ้นกู โดยไม่มีการทำฟาวก็พยายามไม่สกัดนะเพราะเกมนี้มัน บางทีไม่ได้สกัดมันก็ฟาวเองนะครับคือแบบบางทีปล่อยจอยที่เคยบ่นนะครับปล่อยจอยไปเกาขี้ตาเกาตูดเกา หาเหวอะไรเนี่ยอยู่ๆฟาวไม่ได้ทำอะไรเลยเราฟาวก็เฉยบางทีโดน เหลืองไม่ซ้ำ คือ มันไปฟาวตัวไหนก็ไม่รู้ซึ่งเราไม่ได้จับนะ AI มันไปฟาวกันเอง อ่ะได้3แล้วเหลือ7ก็หวังว่าน่าจะผ่านนะครับ สำหรับ ไอ้พวกนี้ก็ไม่ต้องมาดูแล้วกันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอันนี้ welcome to club สมัครไป ช่วงนี้ไม่มีของครับช่วงนี้มีของก็ไม่ได้ทำตามเขาก็ได้ของไม่ครบช่างมันไม่ได้ดีอะไรมากมาย Member Privilege สำหรับคนมีกระตังครับซื้อมาแล้วก็ได้พวกนี้ก็ไม่ซื้อครับ ก็นี่คือสิ่งนำนะครับ ทีมที่ตั้นบวก8ก็เล่น login 1ครั้งเล่น1นัดล็อกกิจระดับได้1ตัวเก็บไปก่อนครับช่วงนี้ เอาไว้เป็นอะไร เดี๋ยวก่อน ให้ไปดูอะไรไอเทม เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวพูดผิดพูดถูกเขาด่าโดนบ่นอีก อะไรวะอ๋อนี่ครับ หลังจากได้ลูกโซ่มาแล้วนะครับนิโคลัสมิเคลสันนะครับ แล้วก็ อีกคนใครสุภโชคเลยนะสุภโชคเช็คครับเช็คชื่อจริงแล้วชื่ออะไรอ่ะจำไม่ได้สุภโชคแหละนะถ้าเกิดผิดก็อย่าโกรธกันนะครับ อันนี้ก็สมองเบอร์คนแก่ก็อย่างนี้แหละ ก็ ช่วง ที่ไม่ได้อัพนะครับ อัพที่ผ่านก็คือเดวิดเบคแฮมนะครับให้ไปดูก่อน นั่นค้างบวก4ได้นานมากนะครับเพราะว่า หา ไม่ได้แล้วก็ไปได้บวก3มาฟุกนะครับตี ได้บวก3มาตัวหนึ่ง ไม่ใช่ คือเปิดมาแล้วก็อัพจาก1เป็น3มาตัวหนึ่งแล้วก็ได้อีกตัวหนึ่งแล้วก็ลองซื้อมาแล้วก็ตีไปแตก พอตีแตกไปก็ เมื่อวานครับตี3ไป4ได้แล้วก็ลองอัพดูนะครับ ก็เสียตัวไปเยอะเหมือนกันแต่ก็ผ่านเพราะตัวแรงๆเป็นอะไรมัน ก็ ถามว่าเบคแฮมตัวนี้ดีไหมนะครับ มาเปรียบเทียบกับเบคแฮม คลาสเรอัลมาดริดที่อาร์มเก็บไว้อีกตัวหนึ่ง ไหนว่า ไม่รู้ว่าอาร์มชอบ ก็เลยมีเบคแฮมเท่าไหร่ก็เก็บไว้กับตอเรสเนี่ย นี่นะครับเบคแฮมคลาสเรอัลมาดริด มันอาจจะสู้คลาสเรอัลมาดริดไม่ได้ครับ ถ้าเกิดอัพมาค่าเท่ากัน แต่ว่ามีแต่งอันนี้แตกต่างอันนี้แล้วก็เป็นมีทั้งเป็นมิดฟิลด์และ ปีกขวานะครับริมเส้นปีกขวาที่อาร์มชอบปกติเบคแฮม ตัวที่แบบบางคลาสเนี่ยจะเป็น RM อย่างเดียวนะก็เลยเก็บไว้ได้ขึ้นมาแล้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ยังไม่ได้เป็นกองหน้า นั่นก็คือ ไปไหนเลย ให้ดูครับ อ๋อแล้วก็ฟุกครับเลซันโดมาติเนสจาก5ตีเป็น6ได้ อันนี้นี่คือตัวที่อาร์มตีจาก5ที่คิดว่าจะทำกิจจาก5ตีบวก5สำเร็จครับตีบวก5สำเร็จแต่ไม่สำเร็จ ก็คือไป6แล้วก็ถือว่าโชคดีฟุกแต่ว่าไม่ผ่านกิจเพราะว่ามันก็คือ4บวก5อย่างที่อาร์มบอกครับ ตัวที่ตี4ไป5อีกตัวหนึ่งที่ผ่านก็คือ เอ้าไม่ได้เอาลงอ่ะ เมื่อกี้มีใครเห็นไหมครับ อ้าวเฮ้ยทำไมหายครับ ของมันอะไรของเขาแรง อีกตัวนึงคือ อีริก คันโตนาครับกองโต้ของอาร์มไปไหนแล้ววะ นี่นะครับ เดี๋ยวดูสิทำไมอาร์มไม่เอาลง โอ้โห เอาเปลี่ยนซะ นะครับ สำเร็จแล้ว ไม่ค่อยเร็วเร็วเฉยเลย ก็ นี่ครับ แล้วก็ยังเหลืออยู่นะครับที่ ปกติมันจะตีตามกิจนะครับแต่ว่าช่วงนี้มัน ได้ เขาเรียกอะไร อัพขึ้น กิจกรรมบูธอัปเกรดนะครับอาร์มก็เลยเอาไว้ตัวเนี้ย ที่มันระดับ OVR สูงๆเนี่ย ให้มัน เปิดตัวที่มันสามารถอัพได้ก็เลยอัพไปเยอะแล้วตอนนี้เหลือแค่บาเลซี่ไอคอนเดซยี่ซีซีกิลิต24นะครับ สามตัวเนี้ย แล้วก็พยายามตีเนี่ยที่ผ่านมาเอียนรัตโจนี่โครสขึ้นมาครับ เราพยายามตอนนี้2เหลืออยู่ไม่กี่ตัวแล้วที่จะขึ้นไป3 <laughs> เยอะเหมือนกันนี่หว่า แล้วก็ ที่ได้มาใหม่นะครับโทมัสโดซิกี้ตีขึ้นไปแล้วแล้วก็สตีฟแม็กมานามาน วันนี้เพิ่งไปเห็น เขามีอีกคลาสหนึ่งละ ก็ไม่รู้ตัวไหนดีกว่าแต่มีปัญญาหาไม่ได้เท่าตัวนี้นะครับ เป็นนักเตะที่อาร์มชอบนะครับกับนี่โทมัสโดซิกี้บางคนก็บอกว่ามาอยู่อาร์เซนอลแล้วไม่ดี สำหรับอาร์มมองว่าก็เป็นดีอยู่นะอาร์มชอบ ตั้งแต่อยู่ดอร์ทมุนด์และ ก็ สำหรับวันนี้นะ ให้ไปดู Battle Class Premium นะครับ ก็บังคับไม่ซื้อนักเตะ1 ล้าน 4 6 คนเราต้องซื้อไปเท่านี้ ก็ มีอย่างนี้ติดกันมา2 เดือนแล้วแล้วก็ไม่มีไอที่เป็น เรียกอัพ5 ครั้งที่มันเป็นอันจำชื่อกิจกรรมไม่ได้ละเดี๋ยวก็คงมีกลับมาอย่างครับตอนนี้ก็เป็น ไทยเบฟ คาบูนะครับ ก็ ไม่มีให้อัพไม่ได้ซื้อนะแล้วก็ตอนนี้มันเป็นน่าจะเป็น9 เดือน 9แล้วแต่มันมีอัพมาตั้ง หลายวันละ ก็ ต้องเรียกว่าตะบิตะบันอัพไปก่อน ไอตัวที่เป็นปกติ สูงสูง บวก1ธรรมดาเนี่ย มันเอาพวกคลาสนี้ไปอัพแล้วมันขึ้นให้ดูนะฟิลิปอย่างนี้12ปกติเป็นลาลิเคนแต่ไม่กระดิกเลยนะอย่างนี้ขึ้นไปอยู่อะไรเติมมันก็จะขึ้นบูทไปนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ จะพยายามตีให้หมด แล้วก็ พวกนี้เอาไว้เป็นอะไรขายครับอะไรแบบไปตีมันผ่านกิจในตัว battle นะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายาม มาตีบวกให้ดูนะครับช่วงนี้ก็ ไม่ได้ อะไรมากมายเล่นทำกิจกรรมนิดๆหน่อยๆก็กะว่าจะรอนักเตะไทย เบสครบ4คนนะครับตอนนี้ก็2คนแล้ว เท่าที่อาร์มดูมาเนี่ยอาร์มเดาคนนึงต้องเป็นรีซอร์แน่นอนแล้วลองมาดูกันว่าใช่หรือเปล่านะเห็นปากนิดหน่อยนิดหน่อยครับอีกคนนึงไม่รู้เป็นใคร หรือจะเป็นดานโยหรือถ้าให้อาร์มคิดนะครับ อีก2คนจะมีรีซอร์กับเจ๊ดำแน่ๆเลย เพราะเจ๊ดำนี่ก็เป็นพรีเซนเตอร์ FC ออนไลน์บ่อยแล้วนะเป็นทั้ง MC เป็นทั้งพิธีกรเป็นนู่นนั่นนี่นะครับน่าจะมีไปได้เป็นนักเตะพิเศษแบบ โอ๊ตปราโมทนะครับ น่าจะเป็นคนที่2อ่ะแล้วก็ ไทเบียนี่จะเป็นรีซอร์ดูแล้วนะ เพราะว่ารีซอร์ครั้งนี้ออกงานของ FC ออนไลน์แล้วเดี๋ยวมาดูกันครับหลังจากนี้อีก2คนเดือนนี้แหละก็ ใครล่ะทางพี่เกียร์ของเขาเรียกกันพี่เกียร์ที่เป็นเจ้าของ เกมนี้ในประเทศไทยนะครับหรือลิขสิทธิ์เขาบอกว่าจะมี4ตัวใช่ไหม แล้วค่อยปล่อย ก็ดูแล้วหลังจากนิโคลัสหลังจากเช็คสุภโชคก็น่าจะเป็น เช็คเด้งไม่ใช่ก็ยังจะเป็นนี่แหละครับรีซอร์กับ เมสซี่เจไม่ใช่แต่ดูปากไม่ใช่ก็มีสิทธิ์นะครับเป็นเจ๊ดำกับ รีซอร์หรือไม่ก็เป็นเมสซี่เจกับรีซอร์อ่ะ โอเคสำหรับวันนี้ไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับยังวันนี้ไม่มีอะไรตีบวกมาให้ดูนะครับเดี๋ยวถ้าเกิด ตีบวกจะอัดมาให้ดูนะครับแต่ว่าถ้าตีบวก ขาอย่างเงี้ยหนึ่งกระจอกกระจอกเอาคงไม่มาตีให้ดูแหละเพราะช่วงนี้ ยังไม่มีอะไรแต่ถ้าเกิดอย่างพวกเนี้ยเดี๋ยวจะตีแล้วอัดไว้ให้ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับแล้วกลับมาเจอกันอีกก็ขอบคุณที่ยังติดตามกันอยู่นะครับแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวจะพยายามอัพใน Facebook นะครับช่วงนี้ได้โทรศัพท์ใหม่มาแล้ว นะครับเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันอย่าลืมติดตามด้วยเด้อไปแล้วจ้า โอ้โห เดี๋ยว อะไรดีมาดู
นี่เป็นโอกาสอีกครั้ง ได้โอกาสแล้ว ทำประตูได้
อันนี้ต้องขอบคุณ คุณ VGX อะไรเนี่ยโคเนเกนนะครับนี่สปาร์ตา รอตเทอร์ดัมครับ อันนี้นี่คือเขาน่าจะเน็ตหลุดหรืออะไรอย่างออกไปนะ อาร์มก็เลยได้ลองคันโตน่านะครับแล้วก็ได้เปิดโหมดนะครับแล้วก็ บอกตรงว่าคันโตน่าบวก4เล่นไม่เข้ามืออาร์มเลยยิงก็ไม่ค่อยเข้า แต่พอเป็นบวก5เหมือนจะยิงดีนะแต่ก็ไม่แน่ใจนะเพิ่งเล่นนัดแรกลองดูประตูแรก
ยัดเข้าไปได้เลย
เบคแฮมเปิด โอ้โหหมง
คันโตน่า
อย่างสวย
มงสวยเลยครับ เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
นี่แล้วกับอาร์มทำ
โอ้โหเล่นได้ดีมากเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ภารกิจ มง 2ประตูผ่านนะ ไม่ได้ผ่านได้อันหนึ่งแล้วอันนี้
ทำท่าจะเปิดบอล
เนตเวทเปิด
คันโตน่า
อันนี้มงอีกโอ้โห
มงได้เยี่ยมเลยครับ เป็นประตูที่สุดสวยเลย
จะบอกว่า บวก4ว่าแต่มงมันยิงมันยังยิงไม่เข้าเลยอ่ะ อันนี้ยิง
โอ้โอกาสมาแล้วลูกนี้ได้ยิง
อันนี้มันกดผิดด้วย
เขาจ่ายเข้ามาแล้วก็โอ้โหแฮตทริกครับ
จะยิงแรง ไม่ติด ยิงได้เฉยเลย ก็ที่เหลือไม่ลองดูแล้วนะครับมันก็ 8-0 ก็โชคดีไปให้กับนัดนี้ไม่ฟาวไม่เสียประตู ตัดไว้ เป็นที่ระทึก แล้วก็ไปดูกันนะครับที่เมื่อกี้ให้มันอ่านเลือกก่อน
Feet above the ground. You know I'm on a mission.
เลือกอันนี้แล้วกัน
From the corners of the world,
โอ้ ผมอยากได้เงินมากกว่านะ
take me to your speaker.
3ละ เรามาดูกันครับ
Gotta work to find the frequency.
ว่า ภารกิจเมื่อกี้นี้
It's calling out for you
เปลี่ยนแปลงขึ้นไหม
and me.
ลูกหม่งอ่ะน่าจะอัพเป็น1อ่ะถือว่าเมื่อกี้ทำไม่ได้ครั้งแรกเนี่ยบอกว่าใช้ นิคาชูเล่หม่งนะครับ เดี๋ยวที่จะขึ้นไหม ได้หม่ง1ครั้งละยิงด้วยลูกหม่ง1ลูกขึ้นไปนะครับ ก็เมื่อกี้ชูเล่ไม่ได้เฉยเลยทั้งนั้นที่หม่งเข้านะไม่ได้อัดคลิป แล้วก็ ชนะโดยไม่เสียฟาวล์4ครั้งแล้วหรือ6ครั้งน่าจะเป็นไปได้ แล้วก็ ชนะ20ครั้งอันนี้จำไม่ได้ละ นี่ถือว่าโอเคอยู่ ก็ เขาเรียกว่าอะไรเอามาต่อจาก ตอนแรกนะครับเพิ่มมานิดนึงเอิญเล่นแล้วอัดแล้วคาโนน่ามันยิงได้ก็เลยอัดให้ดู โอเคจ้าตอนนี้ป่าจริงๆแล้ว บ๊ายบายบุ๊บ